ดวงภาพรวมประจำสัปดาห์ของท่านที่เกิดวันพุธนะครับ สัปดาห์นี้ก็กินเวลาตั้งแต่วัน จันทร์ที่ 19 เมษายนถึงวันพุธที่ 25 เมษายน 2564 นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นดวงภาพรวมนะครับของคนที่เกิดวันพุธทั้งหมดเลยนะครับ ก็ดูรวมๆไปนะครับ อาจจะบางเรื่องอาจจะไม่เกิดขึ้นกับท่านก็ได้ บางเรื่องอาจจะเกิดขึ้นกับท่านก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากนะครับ แต่ถ้าอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับ แบบแม่นๆ แบบว่ารู้ชะตาชีวิตตัวเองเนี่ย ก็ขอให้ทักเป็นการส่วนตัวเข้ามาครับ ต้องใช้การดูดวงแบบนั้นเอานะครับ อ่ะมาเริ่มกันนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะครับ สัปดาห์นี้นะครับท่านที่เกิดวันพุธต้องบอกว่าดีนะครับในเรื่องของการงานหรือว่าการเรียนอะไรก็แล้วแต่นะครับใครที่กำลังมองหางานใหม่หรือว่ากำลังจะสมัครงานท่านมีโอกาสที่จะได้ งานนะครับโอกาสนี้นะครับถือว่าดีมากๆนะครับหรือคนที่อยู่บริษัทเดิมนั่นแหละท่านก็มีโอกาสที่ได้รับตำแหน่งหรือว่าได้รับมอบหมายได้รับความไว้วางใจมากขึ้นในทำตำแหน่งหน้าที่สำคัญนะครับที่ทุกคนเห็นว่าท่านมีความสามารถเจ้านายเห็นความสามารถอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็มาพร้อมกับอำนาจบารมีของท่านด้วยที่ให้ท่านเป็นคนคิดตัดสินใจติดต่อประสานงานกับคนต่างๆนะครับเพื่อให้งานมันสำเร็จนะครับเป็นรูปเป็นร่างเลยได้ว่าเกณฑ์ชะตาเรื่องงานเนี่ยหรือว่าเกณฑ์ชะตาเรื่องสถานการณ์ต่างๆเนี่ยดีทีเดียวนะครับบางท่านอาจจะมีดวงเรื่องของการเดินทางเข้ามาด้วยนะครับท่านสามารถทำได้ควบคุมทุกอย่างได้อย่างใจต้องการนะครับนั่นก็แปลว่า บางคนเนาะอาจจะได้งานที่ไม่ใช่สายงานแต่ดั้งเดิมแต่เดิมของตนแต่ว่าท่านก็สามารถทำได้สำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับได้เพื่อนได้ฝูงได้ partner ใหม่ๆเข้ามาช่วยเหลือให้งานรุ่ล่วงไปนะครับเด่นมากๆในเรื่องของการติดต่อประสานงานนะครับใดๆก็ตามนะครับก็มีคนเข้ามาสนับสนุนนะครับเกิดไอเดียเกิดแรงบันดาลใจนะครับเรื่องของการเจรจานี้ก็เด่นนะครับเพราะว่านี่เป็นไพ่ของดาวพุธโดยตรงนะครับ ก็สัปดาห์นี้นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้นะครับมีไอเดียอะไรก็สามารถหยิบจับเอามาทำได้ในระยะยาวนะครับ ต่อไปในเรื่องแง่ของการเงิน การเงินได้ไพ่สี่ไม้ก็จัดว่าดีอีกเช่นกันครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านคิดทำ จะได้รับผลตอบแทนเข้ามาในสัปดาห์นี้ท่านที่ทำเรื่องกู้กับแหล่งเงินทุนทำเรื่องกู้กับเงินธนาคารที่ไหนอะไรไว้อย่างไรเนี่ยก็มีโอกาสที่จะรับข่าวดีมากเหมาะมากๆที่จะลงทุนเพิ่มหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวเพิ่มนะครับอาจจะเอา ลงทุนในธุรกิจให้ระบบธุรกิจของท่านมันขยับขยายใหญ่โตเพิ่มขึ้นด้วยก็ได้นะครับก็ถือว่าจังหวะดีครับมีจังหวะดีทั้งงานไอเดีย อะไรต่างๆนะครับสามารถทำได้เลยนะในสัปดาห์นี้หลังจากที่คนเกิดวันพุธติดๆขัดๆมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับในแง่ของความรักก็ดีเช่นกันนะครับเรียกว่ามวลรวมในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันพุธเนี่ย หลายๆอย่างเนี่ยดีทีเดียวนะครับชีวิตของคนที่เกิดวันพุธคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วในสัปดาห์นี้อาจจะได้รับข่าวดีเรื่องของการแต่งงานเรื่องของบุตรหลานบริวารเข้ามานะครับหรือว่าได้รับการเปิดหัวใจรักกันอย่างยั่งยืนมากขึ้นปรับเปลี่ยนความเข้าใจกันย้ายมาอยู่ด้วยกันนะครับสำหรับคนโสด ถ้าจีบใครอยู่ อยากจะสารภาพรักในสัปดาห์นี้นะผมมองว่าทำได้เลยนะครับมีโอกาสที่ดีมากๆที่จะ ได้มีความรักได้เปิดใจกับใครสักคนหนึ่งสักทีหนึ่งหรือว่ามีคนมาชอบมาหลงมาติดมาพันแล้วเรารู้สึกว่าคนนี้ก็ดีเหมือนกันนะได้เริ่มต้นคบกันได้ในสัปดาห์นี้ด้วยก็ได้ครับขอให้คนที่เกิดวันพุธทุกท่านโชคดีครับ
ฟังดวงประจำสัปดาห์จบแล้วหมอมิ้นอยากจะรบกวนทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามนะครับใครที่ใจดีกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้ หมอมิ้นอัพคลิปอะไรอัพดวงประจำสัปดาห์จะได้กดเข้ามาฟังกันได้ทันทีนะครับ